สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอีกลุคนึงนะคะ ลุคใหม่ต่อไปเราจะเริ่มดูแลตัวเองนะคะ ออกกำลังกายแล้วนะคะ เนื่องจากว่า นั่งนานไปหน่อยนะคะ ก็จะมีเหมือนรู้สึกปวดหลังนะคะ ปวดหลังเนี่ยค่ะ ตรงปวดหลังปวดไหล่ แต่ปวดหลังจะเยอะกว่านะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆนะคะ อาจจะนั่งไปนาน นั่งนาน แล้วก็หรืออาจจะเพราะอายุมากขึ้นนะคะ เราใช้ร่างกายเยอะนะคะ ไม่เกิดความสมดุล แล้วก็เลยทำให้เรามีอาการปวดได้นะคะ เพราะว่า ต้องตั้งใจทำอย่างจริงจังละนะคะ ก็คือกลัวว่าเวลาไปหา ถ้าไปหาหมอแล้วหมอจะ ไม่ให้ทำเฉพาะกายภาพไงคะ กลัวแบบหมอให้ผ่าตัดนะคะ กลัวมากเลย ก็เลยว่าไม่ได้ละ เราต้อง มาดูแลตัวเองออกกำลังกายนะคะ ด้วยท่าง่ายๆนะคะ ซึ่งเราละเลยมาตั้งนานแล้วนะคะ และด้วยที่ตัวเองก็มีวิชาชีพในเรื่องของด้านสุขภาพนะคะ มาทำให้ว่าการที่เรา บริหารร่างกายเราออกกำลังกายนี่ค่ะ ช่วยในการรักษาเกี่ยวกับ กล้ามเนื้อนะคะ เส้นเอ็นพวกนี้ค่ะ ได้ หายเลยนะคะ 80% ค่ะ ก็มาทำพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆท่าแรกค่ะ สบายมากเลยค่ะ คือนอนค่ะ นอนไปเลยค่ะ เอาหมอนรองที่หน้าอกหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ หายใจ 10 ครั้งนะคะ เข้าออกนะคะ เป็นการฝึกสมาธิด้วย หายใจเข้านะคะ หายใจออก หายใจเข้า ท้องป่องนะคะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก
10แล้วเราก็เปลี่ยนท่าใหม่ เอาหมอนออกนะคะ ก็ตั้ง ข้อศอกนะคะ ให้ตรงกับไหล่นะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งข้อศอกให้ตรงกับไหล่นะคะ แล้วเราก็ แอนนะคะ แอนหลังนะคะ แอนหลัง แอนหลัง ก็คือ แอนหลังนี่ค่ะ ให้แอนตรงนี้เยอะๆนะคะ โดยที่เรากดตรงสะโพกนี่ค่ะลงไป กดให้สะโพกแนบกับพื้นนะคะ กดแรงๆนะคะ ถ้าทำได้เอาเท่าที่เราทำได้เลยนะคะ แล้วก็นับ 10 นะคะ หายใจเข้าออกนะคะ หายใจเข้าออกนับ 1 หายใจเข้าออกนับ 2 นะคะ 1 2 3 4 ไม่ต้องรีบนะคะ 5 6 7 ถ้าใครปวดมากก็สามารถที่จะนับแค่ 5 แล้วก็รอดิฉันได้ไปพร้อมๆกันนะคะ 10นะคะ แล้วก็เราคลายลงนะคะ ใช้หมอนรองนะคะ จะได้สบายนะคะ
ค่ะ จะรู้สึก เหมือนแบบเรากดแล้วก็โดนคลายค่ะ นับ10เหมือนกันนะคะ ค่ะ
ท่าต่อไปก็คล้ายๆเดิมนะคะ แต่ว่าให้เรายกไหล่ขึ้นนะคะ อันนี้ให้ฝ่ามือคว่ำแล้วก็ตึงนะคะ ให้แขนให้ข้อศอกให้แขนตึงนะคะ แล้วก็ผ่อนลงไป ยกขึ้นนะคะแล้วลง ตอนยกขึ้นนี่ให้เราแอนนะคะ ได้ประโยชน์มากๆก็คือแอนตรงหลังเรานะคะ ถ้าเหมือนเมื่อกี้นะคะ เท่าไหร่แล้วนะคะ 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ถ้าใครไม่ถึง10ก็เหมือนที่ฉันบอกนะคะ อันนี้ดิฉันทำก็ นี่ค่ะ ก็สบายเลยค่ะ ถ้าใครไม่ทำไม่ถึง10ก็ทำถึง5นะคะ จะรู้สึกแบบเหมือนโล่ง เหมือนแบบเส้นเลือดมันโดนบีบแล้วก็
ต่อไปนะคะ
ปล่อยนะคะ นะคะ แล้วก็ ศอกตั้งนะคะ แล้วก็ ยกขาขึ้นนะคะ นับ1เอา10ครั้งนะคะ นับ2นะคะ นับ3นะคะ นับ4หายใจเข้าออกด้วยนะคะ 5 6 7 8 9ท่านี้ตอนยกขาขึ้นเนี่ยค่ะ จะรู้สึกตึงนะคะ คือพยายามตอนเรายกนะคะ ให้แบบ ให้กดตรงสะโพกตรงลงไปนะคะ แล้วก็ แอน หลังนะคะ
ค่ะ จะต้องมาผ่อนคลาย
ท่าหนึ่งนะคะก็คือ และอีกท่าหนึ่งนะคะก็คือท่าซูเปอร์แมนค่ะ
จ้า นับ10เลยนะคะ ถ้าทำได้คุกเข่านะคะ ก็เราคุกเข่าค่ะ แล้วก็เราก็แอนเห็นไหมคะแอนหลังแอนหลังนะคะแอนหลัง จะมี ถ้าเตรียม แอนหลัง แอนแล้วก็ ทำหลังนูนนะคะ ตอนแอนนี่หายใจออกนะคะ ท้องกับหลัง นับ10เหมือนกันนะคะ ค่อยๆทำไปถ้าทำนี้ทำคล่องๆท่าก็จะสวยเองนะคะ ฉันก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราเขมวท้องนะคะ ก็ผ่อนออก นี่คือท่า คว่ำหน้าเรานะคะ ทวนนะคะ ก็จะมีทวนนะคะ ก็จะมีนอนคว่ำนะคะ นอนคว่ำ นี่อย่างนี้นะคะ หลังนะคะ แล้วก็ท่ายก แขนนะคะ ลง ท่าพับขานะคะ แล้วก็ท่าสุดท้ายก็คือชันเข่านะคะ ความหน้า เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะแนะนำเรื่องของนอนหงายนะคะ เราจะมีท่าอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ